สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขเพลิดเพลินในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เรามาดูสิว่ามีคนอยากคุยกับคุณนะคะ แต่ไม่กล้า คนคนนั้นคือใคร สามกองไพ่ให้เลือก โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เช้าวันนี้มาใน topic ที่ว่ามีคนอยากคุยกับคุณนะคะ แต่ไม่กล้านะคะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ ขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ มีคนอยากคุยกับคนกองที่หนึ่งแต่ไม่กล้า เขาคนนั้นคือใคร King of Cups ค่ะ อ๋อ หนึ่งเหรียญ สามเหรียญ King of Cups ธาตุน้ำค่ะ ราชาถ้วย เป็นคนที่ <laughs> คิดมาก คิดนะคะ คนนี้คิดเยอะ เป็นคนที่คุณเดินจากเขามาก็ได้ เป็นคนที่มีประเด็นกับคุณ เดินจากกันมา หรือใครคนใดคนหนึ่งเดินจากกันไปนะคะ ทำให้คนคนนี้เขาอาจจะอยู่ทางไกลของคุณ อยู่แดนไกลของคุณด้วยนะคะ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ เขาอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสนะคะ ขอโทษ สิ่งที่เขาได้ทำ ไม่ว่าจะทำให้คุณรู้สึกนอย รู้สึกงอน รู้สึกอะไรก็แล้วแต่ มันทำให้รู้สึกว่าอยากได้โอกาสนั้นจากคุณ การดูแล การให้ของขวัญ การ offer การ support อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือว่าเขาอาจจะเคยพูดว่าเขาอยากมีอะไรจะให้คุณก็ได้นะคะ เขาเป็นธาตุน้ำ เป็นคนที่มีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ ดูแต่งตัวทันสมัยอยู่นะคะ ดูไม่ ดูยังไม่แก่เลยนะคะ ถ้าอายุมากกว่าคุณก็ยังดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ แล้วก็เป็นนักวิศวกรก็ได้ค่ะ นักออกแบบนักวางแผนนักพัฒนาหรือว่าระดับผู้นำก็ได้ เพราะว่าเป็นคนที่มีคนเป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะต้องใช้ความคิดนะคะ เป็นคนนิ่ง เป็นคนจิตใจเย็น และก็วางแผนในชีวิต เป็นคนที่มีการวางแผนแผนที่หนึ่งแผนที่สอง เพราะเขาเป็นคนที่มีทั้งเหตุผลมีทั้งอารมณ์ควบคู่กันนะคะ จะเป็นคนที่ดูจิตใจเย็น ดูเป็นคน friendly ดูเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดเวลานะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่สุขุมสุภาพ ดูเข้ากับทุกคนได้ดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาของคนได้ดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คือดูแบบ ไม่ตัดสินใจอะไรสักทีบางครั้ง คือเขาเป็นคนที่แบบว่าจะทำอะไรต้องใช้เวลานะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจเขาต้องใช้เวลาก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป แล้วก็การที่เขามี plan ในชีวิตของเขา หรือว่าทำอะไรคิดไว้แล้ว เขาจะต้องเหมือนกับว่าเดินตาม step นั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะคะ ชอบทะเล ชอบน้ำ ชอบสัตว์ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาเรื่องความรักของคนอื่นได้ดีด้วยนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน ไม่ว่าคุณกับเขาจะติดต่อกันผ่านทางช่องทางใดก็แล้วแต่นะคะ เขาร้องขอโชคชะตาเช่นกันนะตอนนี้ เพราะอยากคุยกับคุณ มันมีเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจ เรื่องราวที่งอนกันนะคะ เรื่องราวที่ทำให้คุณไม่เข้าใจในตัวตนของเขา หรือ อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มันทำให้รู้สึกว่าคนสองคนยัง ยังอยากที่จะ ได้พบเจอกัน เขาจะเข้ามาคุยกับคุณค่ะ แล้วเขาอยากเข้ามาคุยกับคุณมากๆ ด้วยความที่ว่าเขาคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็มีเรื่องงอนเรื่องนอยกัน มีปัญหากัน ทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ ออกมาอย่างชัดเจนค่ะ เป็นราชาถ้วยสองใบเลยทีเดียวนะคะ King of Water King of Cups นะคะ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เข้าใจความเป็นคุณ เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีทีเดียว เขาเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว เซนซิทีฟ นะคะ อบอุ่นอ่อนโยน หรือว่าเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบ เป็นคน เป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใครนะคะ ดูแต่งตัวทันสมัยนะคนคนนี้นะคะ ดูเท่ ดู ดูเข้มดีนะคะ มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้นเขาอยากคุยกับคุณมากๆเลย แต่เขาไม่กล้าด้วยความคิดมากคิดเยอะลังเลด้วยความที่มีปัญหาด้วยความห่างไกลกันอะไรก็แล้วแต่ เขารอคอยโอกาสและช่วงจังหวะที่ดีๆอยู่ค่ะ ที่จะได้เข้ามาหาคุณนะคะ เพราะเขาอยากที่จะขอโทษ อยากให้โอกาสระหว่างคุณกับเขา เอ่อ มีเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มองไปยังอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาคนนี้ แล้วก็ได้คุยกับได้คุยกันนะคะ ในเรื่องของอนาคตนะคะ I can't stop thinking about you นะคะ เขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลย นั่นคือเขาอยากคุยกับคุณมากๆ เพราะเขาคิดถึงคุณมากๆจริงๆนะคะ อยากได้มีโอกาสเข้ามาหาคุณ ขอโทษ I don't risk when people mention you นะคะ เขาไม่สนใจหรอกนะคะ เขาไม่แคร์ว่าใครจะว่าคุณหรือว่าจะจะพูดถึงคุณว่ายังไงนะคะ เขาสนใจแล้วก็ คิดถึงคุณแล้วก็อยากคุยกับคุณ อยากเคลียร์ปัญหากับคุณนะคะ อยากขอโทษ so many things remind me of you นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมันย้ำเตือนเรื่องราวคุณกับเขา ย้ำเตือนคุณเสมอ เขาคิดถึงคุณและอยากคุยกับคุณมากๆค่ะ คนกองที่หนึ่ง นี่คือนะคะ topic ของเราในวันนี้ มีคนอยากคุยกับคุณแต่ไม่กล้ายังไงก็ใช้จังหวะช่วงเวลาของชีวิตนะคะ เดี๋ยวช่วงจังหวะที่ดีเขาจะเข้ามาหาคุณคุยกับคุณแน่นอนเลย คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เช้าวันนี้เป็นพลังงานความรู้สึกนะคะ มีคนอยากคุยกับคุณแต่ไม่กล้า เรามาดูซิว่าเขาคนนั้นจะคือใครนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต อือหือ ทุกคน คือไพ่ออกมาแล้วนะคะ Strength Judgment The Moon ว้าว ขออีกหนึ่งใบค่ะ อือหือ ออกมาแล้ว สองใบนะคะ โอเคค่ะ โอเค วันนี้ไพ่อยากจะสื่อว่ามีคนอยากคุยกับคุณนะ แต่คนนั้นเขาไม่กล้า เขารักคุณมาก เขาชอบคุณมาก Strength นะคะ คุณ คุณดูเข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะ มีทั้งเป็นคุณเป็นสอง สองสไตล์ สองบุคลิกในตัวตนของตัวตนคนเดียวกันก็ได้ เป็นคนที่เก่งแกร่งนะคะ เข้มแข็งหนักแน่นมากๆ มีความเป็นผู้นำสวยนะคะ เซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าโหดูมีเสน่ห์ดูแพรวๆ ดูเป็นคนที่บุคลิกภาพดี เชื่อ เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์แล้วคือแบบว่าใครเห็นต้องแบบยอมใจมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนไหวในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักอบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีถ้าให้ดีก็ดีมากๆ ขี้สงสารมากๆเลย แต่ถ้ามาร้ายกับคุณ คุณก็แบบไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมจริงๆ เป็นคนที่รักความยุติธรรม ชอบความยุติธรรมมากๆเลย ตัวตนของเขาคนนั้นคือธาตุไฟ และธาตุลมนะคะ หรือคุณธาตุไฟเขาธาตุลมก็ได้นะคะ เขาเป็นคนทางไกลแดนไกลของคุณแน่แท้สามไม้เท้าคนนี้ เป็นราชาไม้เท้าธาตุไฟ คนที่มีความเป็นผู้นำ คนมีความเป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ ด้วยความที่ว่ามีธาตุลมในตัวนะคะ ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง แล้วเป็นคนที่ทำงานเก่ง อาจจะเป็นคนที่บ้างานหนักมากนะคะ แอคทีฟ ทำงานเยอะมากๆเลย คนคนนี้ ถ้าเป็นระดับผู้นำขึ้นไปก็ต้องคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นอยู่ตลอดเวลา คิดโปรเจกต์ คิดการบริหารการจัดการนะคะ วางแผนในอนาคต มองการไกลคาดอะไรไว้ คือต้อง ต้องเป็นไปอย่างนั้นให้ได้ เก่งฉลาดมีความสามารถมากๆเลย ดูเท่ดูขึงขังนะคะ ดู เข้มนะคะ เข้มคมอะไรประมาณนี้ค่ะ ดูสูง ดูเท่ ดูหล่อ ดูมีเสน่ห์ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูอบอุ่น มีความเป็นผู้นำนะคะ ดู friendly มีเสน่ห์เช่นกัน คุณกับเขามีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ เป็นคนที่มีมีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาก็ได้ เป็นคนที่ popular เป็นคนที่มีสังคมมีเพื่อนรักมากมายนะคะ ประมาณนี้นะคะ และเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีสิ่งอึดอัดเกิดขึ้น มันมีอะไรที่ยังไม่ได้เคลียร์ มันมีอะไรที่ยังไม่ได้เปิดใจนะคะ มันเหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันยังติดอยู่ที่มันยังรอคอยอยู่นั่นเอง เพราะมีความรู้สึกของความอึดอัด The Moon คุณอาจจะนิ่งจากเขามาด้วยไลฟ์สไตล์เขาบ้างาน หรือว่าเขาไม่ชัดเจนอะไรไม่เคลียร์อะไรสักทีหนึ่งก็ได้นะคะ Judgment เขาอยากกลับมาแน่นอน เขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณ อยากคุยก็ยังไม่กล้า อาจจะเป็นเรื่องของการอึดอัดนะคะ บางสิ่งบางอย่างหรือว่าทางไกลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กลับมาพูดคุยกับคุณ เปิดใจทุกสิ่งทุกอย่างให้กระจ่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันให้มันเริ่มต้นใหม่แบบมีความสุขอีกครั้งนึง หรือว่าการเปิดใจคุยกันอย่างตรงๆไปเลยนะคะ ว่าสิ่งที่มาผ่านมาเป็นยังไง แล้วก็ อะไรที่เป็นข้อเสียของคุณ อะไรที่เป็นข้อดีข้อเสียของแต่ละฝ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ temperance คือการนิ่งนิ่งห่างๆระหว่างคุณกับเขา มันทำให้รู้สึกอึดอัดเหลือเกิน หรือว่าก่อนอันนี้มันมีเรื่องราวที่ทำให้อึดอัด ก็เลยรู้สึกว่าต้องนิ่งต้องห่างกันไปนะคะ เขาไม่ถอยง่ายๆหรอกค่ะ คนคนนี้ ถ้าเขาจะจีบคุณแล้วก็เขาจะพยายามจีบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เข้าหาคุณอย่างคิดเยอะและก็ชาญฉลาดมากๆ เข้าหาจีบคุณและจีบคุณมาให้ได้ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆแน่นอน ถึงจะต้องใช้เวลาก็ตามนะคะ สามไม้เท้า ไม่ ไม่ถอยง่ายๆ มีไฟ ไฟลุกอยู่ตลอดเวลานะคะ ประมาณนี้ และเป็นคนที่จัดการอะไรได้ดีนะคะ หน้าที่การงานอะไรของเขาในเรื่องส่วนตัวของเขา เขาจัดการอะไรได้ดี เพราะฉะนั้นเขาเก่งมีความสามารถ เขาจะต้องเข้ามาหาคุณแน่ เพราะเขาอยากคุยกับคุณมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่กล้า แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ Judgment the Star คุณมีพลังต่อใจเขามากๆเลย Infinity มีพลังความรู้สึกที่ปะทะเขาต่อใจมากๆ บางทีแบบ อยากจะคุยด้วยก็ ก็ไม่กล้าก็ประหม่าก็มีนะคะ คืออยากส่งข้อความหาอยากอะไรแบบนี้ก็ยังไม่กล้า ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีพลังอำนาจต่อใจต่อความรู้สึกของเขา Two of Cups เขาชอบคุณมากค่ะ Infinity ด้วย แล้วก็สองถ้วยด้วย Partnership มองคุณเป็นคู่ชีวิต มองคุณเป็นคนที่มีความรู้สึกลึกๆต่อใจมากๆเลยทีเดียว ด้วยความที่ว่าคุณเป็น Strength แล้ว คุณอยู่เฉยๆ เขาก็สยบให้คุณมากๆเลยค่ะ ตัวและหัวใจให้คุณมากๆแล้ว แต่ไม่รู้ว่าอะไรนะตอนนี้ก่อนหน้านี้จะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของอะไรหรือเปล่า เขาอาจจะทำงานเยอะมากๆ ทางไกลอาจจะมาเกี่ยวข้องหรือความไม่เข้าใจกันบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณมีอายุที่แตกต่างกันหรือว่า ต่างชาติต่างภาษาเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่นอกเหนือจากคนสองคน เช่นภาษา เช่นความห่างไกล วัฒนธรรม ความคิดนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องปรับและจูนเข้ากัน แน่นอนเขาอยากคุยกับคุณ อยากปรับ อยากจูน อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากคุยมากๆ และจะกลับเข้ามาคุยกับคุณด้วยนะคะ Judgment และก็คิดถึงแล้วก็รักคุณ อยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ การเป็นคู่รัก การ commitment การเป็น partnership การเป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียว เพราะ เขาชอบคุณแล้วก็ตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจนะคะ มากๆเลยนะคะ นี่คือ อยากคุยกับคุณด้วย อยากที่จะเป็น partnership อยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณด้วยค่ะ I want you นะคะ เขาต้องการคุณมากๆเลย You came closer than anyone คุณมาใกล้เขามากกว่าคนอื่นใดๆเลยทีเดียว I want to tell you how I feel นะคะ แน่ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ แน่นอนเขารักคุณนะคะ เขารักคุณ เขาอยากให้คุณเป็นคู่รักคู่ชีวิตของเขานะคะ อยากที่จะจริงจัง commitment กับคุณ ปรับความเข้าใจพูดคุยนะคะ ภายในใจลึกๆ ระหว่างคุณกับเขามันต้องมีอะไรพิเศษ หรือเขาจะต้องมีอะไรความรู้สึกอะไรที่พิเศษลึกๆมากๆ แต่ด้วยความที่ว่าไลฟ์สไตล์อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำและเป็นคนที่แบบใช้เวลาในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือว่าปัญหาอุปสรรคบางทีบางครั้งมันจะต้องใช้เวลาค่ะทุกคน ใช้เวลาเพื่อที่จะ ถึงจังหวะที่เหมาะสม โอเค จังหวะนี้น่าจะเริ่มคุยได้ละ เคลียร์อะไรปัญหาชีวิตอะไรสะสางเรียบร้อย อ่ะ โอเค เรามาคุยกัน เรามาเปิดใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเขาอยากคุยกับคุณมาก แต่อาจจะยังไม่กล้านะตอนนี้ แต่รู้สึกว่าพลังงานดีเหลือเกิน เขาอาจจะมีช่วงจังหวะชีวิตที่เข้ามาคุยกับคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ว่าคุยแล้วจะเป็นอย่างไร จะเปิดใจหรือไม่เปิดใจนะคะ คนกองที่สองพลังงานแต่พลังงานสวยงามมากๆ แล้วเขาจะไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะคะ เขาจะหาทางเข้ามาลุยเข้ามา เจอกับคุณให้ได้เลยจริงๆนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับกองที่สามค่ะ ขออภัย กับ topic ของเรานะคะ วันนี้รู้สึกมีคนอยากคุยกับคุณแต่ไม่กล้านะคะ เขาคนนั้นคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่สาม มีคนอยากคุยกับคนกองที่สามแต่ไม่กล้า เขาคนนั้นคือใคร เอ่อ ออกมาเยอะเกินไปนะคะ ทุกคน ออกมาเป็นปึกเลยนะคะ เดี๋ยวขอใหม่นะ เก้าเหรียญ แหม ไม่อยากคุยได้ยังไงคะ เพราะว่าตัวตนของคุณแบบสวย เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ แล้วก็หุ่นดี ในแบบฉบับของตัวเอง มีเอกลักษณ์ในตัวตนของตัวเอง คุณโสดและสวย มีมีเสน่ห์ แล้วก็ฉลาดเก่ง มีความสามารถด้วยนะคะ สามารถ support ดูแลตัวเอง แล้วก็อยู่คนเดียวได้ คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นโสดเนี่ย ดูภายนอกจะยังรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมจะมีใครด้วยนะคะ เหมือนกับว่า ไม่คิดในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้นะคะ ทำให้พลังงานคนที่เห็นด้านนอกอาจจะรู้สึกว่าคุณ คุณไม่คิดเรื่องของความรักแม่ออกมาแล้วคนคนนี้นะคะธาตุไฟและธาตุลม ราชาไม้เท้าของเรานะคะ เขามีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเก่งมีความสามารถ ฉลาดหลักแหลมนะคะ มองการไกลคาดการอะไรไว้ก็เป็นไปอย่างนั้น มีตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง มีความอบอุ่นดูเท่ดู friendly ดูดีมีเสน่ห์ เขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆก็ได้ค่ะ แต่ก็จะจะเป็นคนที่อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยแต่งตัวทันสมัยเสมอ ถ้าอายุไล่เลี่ยกันกับคุณ เขาก็จะเป็นคนที่ขี้เล่นน่ารัก friendly มากๆนะคะ ทำงานเก่งทำงานหนักบ้างานสุดๆ มีความอีโก้นะคะ อาจจะเป็นระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้นะ ผู้นำผู้บริหารนักคิดนักการจัดการ วิสัยทัศน์กว้างไกลมองการไกลออกไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะคะ การบริหารธุรกิจการงานหน้าที่ของเขาจะต้องแบบคิดระวางแผนไว้แล้ว นิ่งและมีความใจเย็นอดทนอะไรได้ดีนะคะ และเป็นคนที่เก่งมีความสามารถด้วย จะจีบคุณนี่ต้องแบบคิดเยอะและก็ชาญฉลาดมากๆ ถ้าเจอกับกับคุณครั้งแรกเขาต้องวางแผนมาแล้วอะค่ะ ว่าเขาจะแบบจะจีบคุณยังไง จะจีบคุณจะใช้เวลาจีบเท่าไหร่เมื่อไหร่จะไปลงเอยเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วจะจีบมาให้ได้ด้วย มีความขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ สี่เหรียญเขากักในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ เขารอโอกาสที่จะได้เข้ามาจีบคุณอยู่แปดถ้วย จะมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ที่นี้ต้องเดินจากกันไปหรือเปล่านะคะ มีการเดินจากกันไป เดินหันหลังออกจากกันไป เพราะ เขาอาจจะด้วยความที่ว่าเขายังไม่เคลียร์หรือว่าเขายังไม่พูดอะไรเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เขายังไม่ตัดสินใจทำอะไร หรือคุณกับเขาเคยคุยในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัว การมีครอบครัวกันไว้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิบถ้วยขึ้นความอุดมสมบูรณ์ความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก ถ้าได้กลับมาคุยกันคราวนี้อาจจะมีอะไรดีเกิดขึ้น เพราะเขาอยากคุยกับคุณมากแหละ เขารอโอกาสที่จะได้คุยกับคุณอยู่นะคะ เด็กถือถ้วยการได้รอโอกาสที่จะมาถึง การรอโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะ การเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่จะขยับต่อไป การได้พูดคุยกับคุณอย่างจริงจังและเปิดเผยว่าจะเป็นอย่างไร เพราะความว่าสี่เหรียญและหวงแหนความสัมพันธ์ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้พังลงไปหรือว่าจบลงไปนั่นเองนะคะ อยากแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณด้วยนะคะ แต่มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบยังทำยังแต่งงานไม่ได้นะคะ ยังสร้างครอบครัวไม่ได้ อาจจะติดปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอะไรทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินออกจากกันมา หรือว่าเป็นตัวตนของคุณก็ได้นะคะ ด้วยว่าความที่ว่าคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองมากๆนะคะ อาจจะรู้สึกว่าโอเคถ้าไม่เคลียร์ถ้าเล่นๆคุณก็อาจจะตัดจบจากเขาไปนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นราชาไม้เท้าอะเขามีเหตุผลมากๆ มีความนิ่งนะคะ มีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ เข้ากับคนอื่นได้ดี เพราะว่าด้วยความเป็นผู้นำนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะทุกคน The Empress เขาเห็นคุณเป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียว เขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากมีลูกกับคุณ อยากสร้างความรักความสัมพันธ์กับคุณ คุณหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะนะคะ เคยมีอดีตมาก่อน แน่นอนเลย เขาอยากแต่งงานกับคุณสร้างครอบครัวดูสิ ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ แล้วคุณก็พร้อมทุกอย่างแล้วอะ เก้าเหรียญ คุณอาจจะคุยเรื่องเรื่องการมีลูกการแต่งงานกับเขาก่อนอันนี้ก็ได้นะคะ และแน่นอนเขาก็ยังคงอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวได้ อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ แล้วก็มองความสัมพันธ์กันออกไปยังอนาคต เลื่อนสถานะนะคะ ขยับสถานะการวางแผน plan กันนะคะ The Empress เขาเห็นคุณเป็นคนที่แบบ พร้อมทุกอย่าง คุณพร้อมทุกอย่างแล้ว พร้อมแต่งงาน พร้อมสร้างครอบครัว พร้อมดูแลใครสักคนหนึ่ง คุณขาดหนึ่งเหรียญคือการแต่งงานความรักเท่านั้นเองนะคะ และและเขาคนนี้ก็สามารถดูแล support คุณได้ เป็นสุภาพบุรุษในการดูแลในเรื่องของหน้าที่ความเป็น Family Man ได้เช่นกันนะคะ สวยงามมากๆเลยดูสินะคะ เขามองคุณไปยังอนาคตไกลด้วย เขาเห็นคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะแต่งงานเป็นคนที่ดีมากๆ สวยมีเสน่ห์มากๆค่ะ แล้วเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปไกลนะคะ ถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าก่อนอันนี้มันจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะ ที่มีใครคนหนึ่งหันหลังออกจากกันไป เขายังคงรอคอยได้กลับมาพบเจอกับคุณ พูดคุยกับคุณนะคะ เพราะเขาก็อาจจะตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ที่จะคุยที่เหมาะสมออกมาแล้ว I wonder if uh, if you are happy without me เขาก็สงสัยเหลือเกินว่าคุณจะมีความสุขไหมถ้าคุณปราถ้าปราศจากเขานะคะ คุณจะมีความสุขดีหรือเปล่านะ I don't risk when people mention you เขาไม่สนใจว่าคนอื่นจะพูดถึงคุณยังไง เขาไม่แคร์นะคะ เขาอยากที่จะเป็นกำลังใจ อยากเคียงข้าง เคียงคู่กับคุณ อยาก support คุณนะคะ I remember every detail of that day เขาจำทุกสิ่งทุกอย่างได้ค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่คุณกับเขาได้พบเจอกันเลยทีเดียว แล้วก็วันนั้นวันที่คุณกับเขาคุยอะไรกันไม่เข้าใจหรือว่าครั้งแรกหรือว่าคุณถามอะไรเกี่ยวกับเขาหรือเปล่า คุณถามอะไรเกี่ยวกับเขาบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ตอบหรือเขาอาจจะทำเป็นจำไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นพลังงานของการสื่อสารอยากให้คุณได้รู้บางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นเขาอยากแต่งงานสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ คุณอาจจะเคยถามการจริงจังกับเขาก็ได้ แต่เขาอาจจะยังไม่พูดหรืออาจจะนิ่งไป แต่เขาจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาที่คุณพูดว่าคุณอยากแต่งงานสร้างครอบครัวอยากมีลูกหรือว่าอยากจริงจังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าจะเอายังไงกันในความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ อะไรประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากคุยกับคุณและก็อยากบอกคุณด้วย และอยากมีอะไรที่จะคุยกับคุณ แต่ก็ยังไม่กล้ารอจังหวะและโอกาสช่วงเวลาดีๆนั่นเองนะคะ คนกล่องที่สามยังไงก็ถ้าได้กลับเข้ามาคุยกัน พูดคุยกันในช่วงจังหวะที่ดีของชีวิตก็ค่อยตัดสินใจค่ะ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้ว เพราะว่าเราเป็นผู้เลือกนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ